ทุกคนเขามีของเล่นใหม่กันเรามาดูกันนี่สเต็มเซเว่นของเล่นใหม่อันนี้่ะสามเหรอเดี๋ยวทำไมได้เสามอ่ะกับบาทหนึ่งมีน้อยลูกนี่อะไร1บาทปะสี่บาทแต่งด้านหนึ่งบาทนะหนึ่งบาทมีน้อยมากสี่าสีกับสีกับหเป็นหเจ็ด อ่ออ่ะยุไม่มีบาทนะแต่แต่ด้านสามอย่างเดียวนะโยมีทั้งหนึ่งทั้งสนะนะนะแต่ไม่ถูกพินะโดนตีนะแป่ไม่ถูก่่นเตรียมแล้วยุแปะแล้วยุแปะแล้วยุโยแปะยังนี่ก็ทิ้งไว้ไหนอะเดี๋ยวี้ก็ยอนะ โยโย่โย่นี่คือแบบเป็นหนึ่งหรืออะไรนะคะคือว่าสามบาทโูโยุคดูนี่นี่อะไรอหนึ่งก็หนึ่งอ่ะสามบาทแล้วจากที่โย่มานี่อ่ะหนึ่งบักหนึ่งไหมสามออบะไรเราไม่กล้าพูดอะไรที่เราไม่ชอบอะไรที่เรารู้สึกว่าดูให้ดีนะข้างหนึ่งคือหนึ่งข้างสามคือสามแยกไว้ตอนนี้ลูกแยกประเภทก่อนประเภทหนึ่งอยู่ไหนประเภทสามอยู่ไหนตรงนี้เดี๋ยวปิวนะลูกระวังปิวนะ มันคนละพวกกันนะมีอะไรหนก่งหรือสามมีอะไรหนึ่งรือสามได้รู้ค่ะได้กี่บาทนี่ละนี่ละ อะไรเนี่ยบาที่สามดูดีอีกอันชัว่์อีกอันหนึ่งอ่ะอ่่นเลยมันปิ้วแล้วของใครปิ้วอ่ะอันนี้จ๊ะ โอ้ยย <łość> ุกอยู่ไหนองยุโยนเนี่ยโยเก็บดีๆีสิเออบาทกับสานแย่กันด้วยกำลังแปะหนึ่งอยู่ชั้นสามสามก็แปะสามไง

เอยบายบายค่ะเออเออเออฝากกดติดตามช่องวายุวโยยด้วยค่ะบายบาย